ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่บวรลักษณ์ทำคลิปผ้าไหมมือสองนะคะผ่านไปแล้ว2คลิปค่ะคลิปนี้เป็นราคา500บาทค่ะ ค่ะ500บาทค่ะ ผืนนี้500บาทนะคะ แบบนี้นะคะคุณแม่ตามภาพนะคะนี่ค่ะ เขาทำเป็นช่องทางน้ำไหลก็น้ำไหลกว้างใหญ่นะคะ ค่ะนี่500บาทเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะโชว์ได้หลายทางนะคะ ค่ะ500บาทค่ะผืนก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าเจ้าของผ้าที่ เอามาขายคุณแม่นี้ใส่ไซส์ L นะคะ ค่ะใส่เสื้อเบอร์40นะคะ ก็คนตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะใส่เสื้อเบอร์40ค่ะ อันนี้ก็500บาทนะคะ ค่ะ500บาทคลิปนี้500บาทค่ะ นิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะสนใจติดต่อมาทางคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวย มือสองนะคะ ยายลักษณ์ค่ะเรียกสั้นๆว่ายายลักษณ์นะคะ ค่ะผ้าไหมมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเอาไปตัดกระโปรงก็สวยตัดกางเกงก็งามนะคะผ้ามือสองนิ่มนะคะ ค่ะหายากมากนะคะช่วงนี้ค่ะหายากค่ะ ค้นหากันเยอะมากเลยค่ะผ้ามือสองนี่ค่ะ ค่ะนี่ก็500บาทนะคะผ้า500บาทก็สวยนะคะ ค่ะนี่ก็สีออกทึบๆนะคะ500บาทค่ะ ค่ะหมายเลข2นะคะ คนเก่าคนโบราณชอบผ้าสีทึบๆนะคะชอบทำผ้าสีทึบๆค่ะเพราะว่า เราจะหาซื้อกับคนเก่าคนโบราณคนเก่าคนแก่ค่ะ ค่ะในราคาอยู่ที่500บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ500บาทค่ะ ค่ะราคา500บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะนี่ก็500บาทนะคะ ค่ะผืน500ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่500บาทผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะเจ้าเก่านะคะ ค่ะไม่ได้ไปต่อรองกับพ่อค้าคนกลางค่ะเดินหาซื้อตามหมู่บ้านนะคะ ค่ะเดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะแล้วก็มา ผ่านการซักรีดค่ะแล้วก็มาลงทางที่ช่อง YouTube ให้ พี่น้องชาวไทยได้ดูนะคะ ค่ะและ FC ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านได้ดูค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่500บาทค่ะ 500บาทค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะนี่ก็500บาทค่ะ หมายเลข3นะคะไม่มีตำหนินะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ500บาทค่ะ นี่ก็500บาทค่ะ ค่ะ500บาทค่ะ ค่ะเป็นลายตาสก๊อตนะคะถ้า คนเก่าคนโบราณเรียกเขาจะว่า พรมหรือสมอนี่แหละ <laughs> คุณยายก็จำไม่ได้ค่ะ ค่ะผ้าพรมผ้าสมอแต่คุณยาย เรียกผ้าตาสก๊อตเล็กนะคะ500บาทค่ะไม่มีตำหนินะคะ คนแก่คนโบราณท่านจะชอบนุ่งผ้าแบบนี้ค่ะคนเก่าคนโบราณที่สุรินทร์นะคะ เป็นตาสก๊อตเล็กๆค่ะไปตัดเสื้อก็สวยค่ะตัดกางเกงก็งามนะคะ ตัดกระโปรงก็ดูดีค่ะแล้วแต่จะความ ค่ะความสบายใจของเราตัดแบบไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เราชอบนะคะ เป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะเป็นสัญลักษณ์มาจากเขมรจะออกลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะคุณยายว่าเรียกตาสก๊อตหยาดสายฝนค่ะ ค่ะราคา500บาทค่ะ ตาสก๊อตเล็กๆนะคะหมายเลข5นะคะ ค่ะ500บาทค่ะหมายเลข5ค่ะ ค่ะอันนี้ตาสก๊อตใหญ่นะคะ ค่ะหมายเลข25ค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะราคา500บาทค่ะเอาไปตัดเสื้อก็สวยนะคะแล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะตัดกางเกงนี่ก็อัดผ้ากาวไปเวลาคนพา คนแก่ผู้สูงวัยไปพบหมอพบแพทย์นะคะดูดีนะคะคุณแม่เห็นเขาตัดใส่ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ราคา500บาทค่ะ ค่ะ500บาทค่ะราคา500บาทค่ะ ค่ะ500 บาทนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะราคา500 บาทค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองแม่รักค่ะแม่บอรักนะคะ ค่ะติดตามคุณแม่ดูคุณแม่ให้ดูทางช่อง YouTube นะคะ FC ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านและพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะราคา500 บาทค่ะคลิปนี้นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเด่นทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะ อันนี้ก็ตัดสำเร็จนะคะ เอว30 31นะคะเป็นตัดค่ะมีตะขอซิปข้างนะคะ เป็นผ้าตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่500 บาทนะคะเป็นเอว30 31นี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าของก็ใส่เสื้อเบอร์40นะคะ ค่ะก็ไซส์30 31นี่แหละค่ะ ค่ะราคา500 บาทค่ะผืนนี้นะคะ ตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะราคา500 บาทนะคะตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ ผืนนี้ก็เป็นผ้าป้ายนะคะนี่ก็500 บาทเหมือนกันนะคะ ผืนนี้ป้ายแบบนี้ค่ะป้ายมาแล้วก็แล้วแต่จะติดตะขอนะคะ เอว32ค่ะเอว32 33ใส่ได้นะคะ เป็นผ้าป้ายค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่500 บาทค่ะเป็นผ้าป้ายนะคะ ตัดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใส่นะคะ500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ500 บาทค่ะ เป็นผ้าป้ายนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะถ้าคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่ค่ะ นี่ก็เอว32นะคะนี่ก็500 บาทค่ะ ตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะเอว32ค่ะ สวยนะคะคุณแม่ใส่เอาเอง คุณแม่เอาใส่สบอสีฟ้านี่สวยค่ะ ค่ะเอว32นะคะตัดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใส่ค่ะเอว32ค่ะ ค่ะเอว32 32 33นั่นแหละค่ะตัวใหญ่อยู่ เจ้าของผ้าผืนนี้ตัวใหญ่อยู่นะคะที่มาขายคุณแม่ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้พี่น้องชาวไทยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะคะ ปีใหม่แล้วขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกท่านค่ะ